ไปย่างไป หนาวหนาวก็ไม่รู้จะเอาเสื้อแขนยาวมาเราก็งงลูกสาวมาก วัยรุ่นหัวดื้อเราเจอกับแม่ มุมเก่ามุมเดิมที่เรามากันเมื่อวาน Darling, turn your face. You not remember yesterday we here? We are here again today. <laughs> แล้วใหญ่บอกว่าจำไม่ได้นะคะ เมื่อวานก็เรื่องของเมื่อวานนะคะ มาอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ ความสุขของพ่อใหญ่ค่อยมุมเก่ามุมเดิม ให้เพื่อนๆดู มันนี้เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชม หนาวมาก หนาวแต่เราก็ยังพากันมา